สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระอสังหา PodCast กับ Bow Property Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในอีกหนึ่งหัวข้อที่ได้รับความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะว่าการที่เราขายบ้านนะคะคอนโดหรือที่ดินนะกรมที่ดินนะคะเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะที่เราต้องเสียนะคะไม่ว่าจะเป็นในฐานะของผู้ซื้อหรือผู้ขายก็ตามค่ะวันนี้โบจะมาอธิบายให้แบบละเอียดเลยค่ะ 1. ค่าธรรมเนียมการโอนโดยปกติจะคิด 2% ของราคาประเมินกรมที่ดินค่ะซึ่งราคาประเมินกรมที่ดินจะถูกประเมินโดยอาศัยเกณฑ์ของกรมที่ดินโดยปกติแล้วจะแบ่งกันชำระคนละครึ่งระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายหรือแล้วแต่ตกลงในสัญญาค่ะ 2. ค่าจดจำนองกรณีซื้อขายโดยจดจำนองกู้สินเชื่อธนาคารจะต้องมีการเสียค่าจดจำนองโดยคิด 1% ของมูลค่าจำนองพูดง่ายๆก็คือ 1% ของเงินที่เราไปกู้ธนาคารมาค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากู้เงินธนาคาร5ล้านบาทค่าจดจำนองจะคิด 1% ของ5ล้านบาทได้ออกมาคือ 50,000 บาทค่ะ 3. ค่าอากรแสตมป์กรณีซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมหรือทาวน์เฮาส์หากผู้ขายเป็นบุคคลธรรมดาแล้วมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเกิน1ปีหรือถือครองมาครบ5ปีแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งจะต้องเสียค่าอากรแสตมป์โดยมีอัตราคิดเป็นที่ 0.5% ของราคาตกลงซื้อขายนะคะ 4. ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะหากเรามีชื่อในทะเบียนบ้านไม่ครบ1ปีหรือถือครองไม่ถึง5ปีเมื่อเราขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยการซื้อขายหรือได้รับเป็นมรดกเราจะต้องเสียค่าภาษีธุรกิจเฉพาะโดยคิดเป็น 3.3% ของราคาตกลงซื้อขายนะคะ 5. ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้ขายเมื่อขายอสังหาริมทรัพย์แล้วจะมีค่าใช้จ่ายอีกตัวหนึ่งที่ตามมาค่ะแต่หากตัวเราเป็นผู้ซื้อค่าใช้จ่ายนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะคะซึ่งค่าใช้จ่ายตัวนี้คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งเกณฑ์ในการเรียกเก็บจะคิดจากราคาประเมินที่ดินหักค่าใช้จ่ายตามอัตราที่กำหนดหารปีที่ถือครองคูณอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหัวข้อวันนี้ขายบ้านมือสองมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หากคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามข้อสงสัยสามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้สาระอสังหา PodCast EP 6 ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะไว้คลิปถัดไปจะมีสาระอสังหาเรื่องไหนมาฝากกันโบฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ